นี่นะครับอู้อย่าเพิ่งว่าลีลาด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับพุ่นนะพูด พูดนะครับ
ขาเนี่ยมันก็อุ้ยสวยๆเลย เป็นจังไดไอ้วินเป็นจังไดโอ้ย
หาเป็นตัวหนึ่งหนึ่ง เปลี่ยนนะครับ
หักบ่อือ โอ
อืมจากดอกหนึ่งหนึ่ง
้
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
ม สวัสดีพญามิยายพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาฝากกับบ้านวินกับในเสาร์ที่ได้หนึ่งมื้อนี้
ในเสาร์ของวันเสาร์เนาะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าจ้าเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
มื้อนี้เฮากับเข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะครับมื้อนี้มาป่าบ้านเก้ากลางนะครับผมอยู่ในเขตบ้านเก้ากลางตำบล ห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจไปยังผู้ประสบภัยน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
เมื่อวานแผ่นดินไหวนะครับก็ เวลาประมาณเที่ยงหอดบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ทางอุบลบ้านวาวินกับเนืองนั้นบ่ได้รับผลกระทบหยังนะครับก็มีเพียงเล็กน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
กับบริษัทสะเทือนหยังนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจไปยังทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆต่อไปนะครับผมไปไปเข้าเรื่องของเขาเลยมื้อนี้หาเบิ่งเห็ดเนาะ
จ้ะ
ไปครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาอยู่ข้างทางรถนี่แล้วนะครับ
เห็ดถ่านเลยวิน
เห็ดทานหน่อยบ่
นี่ เห็ดถ่านไงหรือเห็ดถ่านหน่อยเบิ่งกีบเพิ่น
โอ้คือขาใหญ่ใช่
เพิ่น โอ้ยเบิ่งนี่
นะครับ
โอ้ยกีบน้อย
แกงหวานที่กันนะครับ
เห็ดถ่านน้อยหนึ่งไงวินเห็ดถ่านนี่หนึ่งแสบ อืมตัวนี้จุ่ม
เห็ดทานหรือเห็ดสายทั้งนี้
เห็ดใส่เลยวินใส่เต็มหนึ่ง
ทางนี้บ้าน
ตัวนี้เห็ดขาวจ้ะ ขาวดี
เกิดน้ำกันเลย
ขาหักใหม่เพิ่น นะไอ้วิน
ทางนี้บ้าน
เห็ดทานจะเห็ดทาน
เออกากแข็งนะครับ
ทานหน่อย
ทานหน่อยแต่ดอกใหญ่
ทานหน่อยแต่ดอกใหญ่เพราะว่าเพิ่นบานแล้วเนาะ ตัวนี้บ่ได้อ่ะตัว ตัวนี้ก็บ่ได้
นะครับ อยู่ใต้ห่มบากนะครับ ห่มกระบาก
ตัวหนึ่งเนาะ ขาเพิ่น พี่ อีจ้าอู้ขาเพิ่นนี่ แต่ว่าถ้าไตยังขาวเนาะพี่
ขาใหญ่ อ่ะจะพาหมดเลยครับมัน
พี่พี่ เนี่ย เขาบอกเป็นตะยานแท้ อู้ตัวนี้นะ
หาเบิ่งน้ำใสใบไม้แนวนี้แล้วเนาะ
เนียนจ้ะ
โอ้นะครับ
อืม
แข็งดีเนาะน้องหนึ่ง
มันสิมันเฮ็ดถ่านนี่แหละเป็น <laughs> เพิ่นสิเป็นห่มใหญ่เนาะ
แม่น
อืมเลี้ยงไปเลยนะไอ้วินบ้านนี่ นั่นทำมา
อืม
เพิ่นเป็นจังได
นี่คือขาใหญ่เลยน้องหนึ่ง
เป็นหยัง
ขาใหญ่ขาอันนี้ขนาดเนาะ
โอ้โห พุ่นน่ะ
<laughs> แกงแม่นบ่น้องหนึ่ง
แกงก็ได้หนึ่ง
เมนูยอดนิยม
พุ่นน่ะตีไอ้วินแกงมา
ได้ละ นะครับ ต้องได้เคลียร์หาแน่นอนน้องหนึ่งยามแล้งแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าฝนมันได้ตกลงใบๆเพิ่นพันได้ยุบปานใดเนาะ
แม่น นี่ครับ
อือ
ดอกยัง
โอ้ยพุ่นน่ะ
ขาวๆอยู่เนาะ
ยังหนุ่มๆอยู่
ดอกเพิ่นสิคล้ายๆเห็ดองนกหมู่บ้านเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่ครับเบิ่ง
กีบดอกกับแบบเดียวกันเนาะ
แม่นสิบ่มียางเด้ครับ
แม่นจ้ะ
สำหรับเห็ดถ่าน
อุ้ยสวยๆเลย
ดอกเห็ดนะครับพุ่นนะ
งามแห้ง
อ่า จัดการ
ยังนุ่มๆอยู่นะ
ดินดินเพิ่นก็แห้งอยู่เลยเนาะ
แต่ว่าเป็นดินทรายได้เป็นเพิ่นสิมีความสูงสูงอยู่ใต้อยู่รู้จักคือ
แม่นดินล้วนปนดินทรายนะครับ
แม่นก่อน โอ้ย ตาลทำงานเด้อมานี่ เป็นขาเพิ่นก็ขาว
อีกหนึ่ง ลักษณะมองเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างโหกแน่นอนหนึ่ง
พวกเขามาเพิ่นเจ็ดคุณอยู่ดอกน้อยเพิ่น
แม่นก็เป็นป่าติดป่าต่อกันระหว่างบรรบกเนาะน้องหนึ่งเนาะ
มันบกกันเก้ากลางเนาะ
แม่นขึ้นมาทาง ไกลเติบนะครับ สอดออกทางซ้ายอยู่แล้วมาเก้ากลางระหว่างเหยียบเฮ็ดได้น้องหนึ่ง
ไหนล่ะ
นั่นมันนั่นละคุณอยู่นั่นเบิ่งแม่นอรรถละ ว่าเตยายกข้อกิเด
ห่วย ตั้งบ้านเลย
<laughs> หาบางอีกนะครับ นี่แหละในบริเวณนี้เพราะว่าใบไม้เพิ่นหนาแห้งนะครับพุ่นนะ
แม่นจ้ะ โอ้โอ้โอ้ ปะ
นั่นนั่นนั่นเปิดไว้ให้แล้วเห็นบ่นะ
เปิดเปิดไปให้เห็นอยู่ได้ไอ้วิน อืม
งานหาไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆนึงๆมันใจเย็นๆ
แม่นจ้ะ
แผ่นดินก็สิบ่ไหวดอกมื้อนี้คือ <laughs> จากพายุฤดูร้อนเด้อเนาะน้องนึง
ทางนี้เนาะอันตรายเนี่ยอยู่ได้พายุเขาไหมเนาะ
แม่น นี่
อืมเห็ดเลยเนาะ
แม่นได้นี่
ทำเลย
ขาขาวๆ
น่ะ
ทองยังอันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ โคนขาเป็นเป็นเหี่ยวเลยครับสีดำๆบ่แม่นอันนี้
เพิ่น อัน เพิ่นแห้งไปเนาะ
แม่นถ้าเป็นทานพิษนั่นจะมียางนะครับ
เนาะ หมุนขนาดที่ละไอ้วิน
เพิ่นเด้ บางใบใหม่เลยนึงดึงขึ้นมาเลย อีก
อู้ อู้ เพิ่นน่ะ
แม่นแม่นดีเด่น
อะไร โอ้โหตัวนี้ อึ๊บ
นะครับ เป็นทานหน่อยหรือทานใหญ่หนึ่ง
โอ้ทานหน่อยวินเมืองจีเพิ่นเด้อล่ะ
นี่นะครับ ตัวนี้ตรงนึงพี่
นี่ล่ะ
ย้ายกันมาเนี่ยนี่เลย
ดอกได้เพิ่นแหงเพิ่นกัน
นี่ ตูมเพิ่นนี่ก็สิบ่เห็นดอกเนาะ
อุ้ยบ่ได้เก็บดอกวินไปชมเพิ่น
เป็นไงนะแฮง นี่อีกนึงนึงนี่
เออ เป็นคนละหมองบ่บัน
นี่ ลักษณะเพิ่นนะครับ เห็นว่าเสือเพิ่นจะเป็นสีเทาๆเลยครับ
สปอร์เพิ่นเนาะ
แม่น
อุ้ย
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นเสือภาษาทางการเพิ่นเอิ้นสปอร์นะครับ มีหลากหลายชนิดนะครับเห็ด ตัวนี้เป็นประเภท เป็นเห็ดประเภทฟันใจใหญ่นะครับเพิ่นเอิ้น ขยายพันธุ์โดยกลีบดอกนะครับนี่
อื มวินขา นี่หยังล่ะสิปวดแท้
ถ้าเห็ดเผิงนี่จึงเป็นแบบทอ สามหมื่นกว่าชนิดนะครับเห็ดทั่วโลกนี่มีทั้งเป็นพิษแล้วก็ บ่เป็นพิษนะครับแล้วก็มีทั้งรสชาติดีแล้วก็รสชาติบ่ดีนะน้องนึง แต่ว่าเห็ดถ่านนี่จัดอยู่ในประเภทแกงหวานอยู่เนาะ แล้วก็บ่เป็นพิษเป็นภัยครับ เอาดู
แข็งเรื่องแข็งนี่บ่ต้องบ่ต้องห่วงเลยนะไอ้วิน
ครับขาวๆอวบๆ ตัวนี้เลยน้องนึง
โอ้ยตัวนั้นกินบ่เป็นไอ้วินที่เรา
ตัวนี้ละงากด้วยนะครับกับบ่แม่นว่ามีเกิดแต่ชนิดเดียว นี่นะครับ บัดยามหนาเพิ่นนี่ก็เฮ็ดละโงกได้ครับเกิดนำกันกับหม่องนี้
พวกบากเนาะ
แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นเฮ็ดทานละมื้อนี้จังพุ่นอีกบ่น้องนึง
แม่นจ้ะ ทานอีหลีได้วิน พุ่น นี่ละเฮ็ดทานตะปาดออกขาเพิ่นสิเป็นอันนี้เนาะ
แม่น
นี่
ขาสีดำๆเนี่ยนี่แหละครับเป็นดอก นอกจากดอกเพิ่นอ่อนแน่นะน้องนึง
แม่นจะดอกจูมเพิ่นน้อยๆเนาะ
ตาช้องหรือบ่บาน
แม่นจ้ะ โอ้โห
เกิดแบบบ่เดียวดายเด้น้องนึง
เกิดมีหมู่บ่
แม่น อีกนี่ หากินยากเนาะน้องนึง เฮ็ด
แม่นจ้ะ
ช่วงนี้นะครับช่วงสิสิ้นเดือนมีนานี่นะครับมื้อนี้ก็ยี่สิบเก้าแล้ว แต่ว่าก็ยังโชคดีอยู่ทาง บ้านมาวินกับหนึ่งนี่มักออกก่อนทุกปีน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ปีนี้ฝนบ่ตอบปานใดครับ ทั้งผู้นี้บ่น้องหนึ่ง
เห็ดสิเนาะ เห็ดตัวเลย
ได้แล้ว
นี่
มันเหยียบเลยโอ้ยบางหันทายเฮ็ดอันนี้อยู่เห็นบ่
โอ้ยอยู่ไกลๆกันนี่บ่เมืองขาเพิ่นตัวเลย
เออ
อ๋อตัวนี้
หลังเขียวหรือว่านาเขียวครับ
หลังเขียวจ้ะ วิธีหามองหกแหวินหมุนเนาะจ้ะเนาะ มองเป็นหาเองก็ได้ นี่เราจะก็หาไปเรื่อยๆเนี่ยนี่แหละจ้ะแต่ตอนนี้ไอ้วินมาเอาผีก่อน
เห็นหรือเปล่า
เห็นแล้ว
คือมันเก่าหันตัวนี้
มองเก้านี่เดี๋ยวเราบ่ได้ไปใส่ได้หมุนออกมา
เอ๊ะอะไรหนึ่งหนึ่ง
เฮ็ดด้วยนี่
การค้อนตัวเก่านี่จน
นี่นี่ละ บรินี้จะค้อน หมุนอยู่น้ำค้อนนี่ละ นี่แม่ โอ้ยโอ้ตัวนี้รุ่นเสือละ
เอาให้เป็นเป็นเสือซะหนึ่งหนึ่ง เพราะว่า
ปวกเต็มแล้วเนาะ
เป็นจะ เป็นจะลายดอก
โอ้ย เสือเลยวินที ตัวนี้เดี๋ยวได้เดี๋ยวโอ้ย มาพอกันตอนบานใหญ่แห้งก็ลูกขึ้นละ
นะครับ ขอบดำเลยนะครับ
โอ้ย ตัวนี้บ่ทันอันนี้น้อยวินได้อยู่เนาะ บ่ทันเป็นเสือแบบนั้น
ยายยายเป็นจะได้
อนุญาตใส่กระตาแป๊บหนึ่งจ้ะ
ถอดเสื้อห่อบ่มือ
เอาเบิ้งสิได้ถอดบ่ พี่ นี่อีกนี่ อืม
นะครับ
อู้เอาไอวิน โอ้ คาเครือคาเครือ
หากใหม่
อืมอีก อีกจ้ะ
นะครับ
ตามเพิ่นดินสายเพิ่นเนาะ
งามอยู่
อุ้ยขาเพิ่น พี่
พี่น้องนึง
เลยอีก
มาพี่
อืมมันมีจักดอกอยู่นี่
ดอกเดียว
เอา พอเป็นอุ้ยขาเนี่ยพาดที่ทู
<laughs>
มาปวดเถอะ
ขาใหญ่
ขาใหญ่ประจำหุ่ม
นะครับ ลมก็ค่อนข้างแห้งนะครับ
นี่วิน รุ่นหนึ่งนี่นะ
เมื่อวานเสียงจักจันมันเสียงลมนะครับ
อุ้ย
แข็งดีอยู่เด้อ
โมเมนเพิ่นตอกเสาเข็มไว้
นะ
เพิ่นโอ้ยยังสวยอยู่เด้นี่
ใช้อีกหนึ่ง
ตัวนี้เพิ่นมุดดินเด้วิน
ยังยิ มันดินครีมเลย
กี่มันเฮ็ดละโงกคุณบ่ได้
เห็นวัน
อุ้ยบ่ได้
ทองดำหรือเปล่า
นั่น เป็นเสียเป็นเสีย
แยกกันหามาเรื่อยๆนะครับพูดหนึ่งหนึ่งยางโซนทางไต่พุ่นนะครับมื้อนี้ นี่แหละครับสภาพป่า เสียงหนึ่งหนึ่งเอินอยู่ ทางนี้ก็จะเป็นต้นกอ ต้นซี่ต้นหวานะครับ หลายอย่างกกกระบากไงก็สีแก้มกันไปเรื่อยๆนี่ครับ เบิ่งสภาพแล้ว นี่ดงเฮ็ดอย่างดีเลยแหละนะครับนี่เพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องบางท่านเพิ่นว่า เพิ่นคอมเมนต์ว่าเฮ็ดหยังคือออกยามแล้งเพิ่นว่าเป็นไปบ่ได้นะครับ นี่ก็ท่านใดที่ติดตามมาตลอดบ้านวินกับหนึ่งนี้ บางปีเก็บเดือนกุมภานะครับเฮ็ดทางอำเภอบุณฑริกนี่ครับ ปีนี้แดงแน่ก็เลยมาลาชาเนี่ยนะครับ อ่ะไปหาเบิ่งน้ำหนึ่งหนึ่งกันอีกนะครับ หนึ่งมานั่งถ่ายพี่นะครับ กับบ่ไกลจากทางนะครับเพราะว่าหาลงไปนี่ก็ ทางนั้นก็ห้องนะครับเพราะว่าไม้นี้ เพิ่งซาวมาพ่อนะครับ แต่ว่ามันนี้ขึ้นมาทางบันบกแต่ว่าเพิ่นอยู่ในเขต บัน
ระว่างหน่อยวินเนาะ
บันบกมันแก้วนะครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดอย่างหนึ่ง
เห็ดทานจ้ะ
บานนี้จะ
เห็ดขาวดินจ้ะ
ทางใดอีกหนึ่ง
พี่อีกได้พี่
ดอกแข็งดีเลยครับนี่
ไม่โดน
ว่ามันหลายจะเฮ็ดทานทางนี้
เออเห็ดขาว
มันก็สิหลายแนวอยู่ได้นี่เนาะ
จ้ะ
อ่ะนะครับไว้ลบลงมาทาง โซนบันบกพี่นะครับบัน มาเบิ่งมองเห็ดองนก ใหญ่เมื่อวานเห็นแล้วบ่น้องนึง โอ้ไปเบิ่งครับ เห็ดองนกใหญ่
มาแบบนี้มา
ดอกงามบ่
งาม
นี่นะครับลักษณะดอกเพิ่น
อืม อุ้ยขาเพิ่นเลยวิเลยจีบมาก่อน พี่ทั้งพี่อีก
เลย
พี่พี่
ครับเอาไปสอบเห็ดบ่น้องนึงนี่
อืม
<laughs> ว่านเก็บบ่เบิดบ่น้องนึง
พี่ ไอ้วิน เมื่อวานเก็บเห็ดกับบุเบิด
ใบใหม่เป็นลายนะครับ
บุเบิดยังบ่พอได้วินแนม พี่
ใช่อีกแล้ว
ฆาตกรฆาตกรรมอีก
อันนี้ก่อน
อืม
มันเปรี้ยวจุ่มนั่น
โอ้ย
เปลี่ยนนะครับ
ตักบ่
เป็นว่า
ตัวนี้บ่เห็น
บ่เห็นหวานนี่เนาะ
อืม ไม่ไหวเพิ่นหนาแห้งเนาะ ไม่บ่ค่อยเห็นเพิ่นพี่พี่อีกสามสิ
อะไร
เปลี่ยนกันเลย
นี่นะครับ อืม
อ๋อ
สามครับ ตัดขาเป็นสูงๆไปเลยนะนี่
เดี๋ยวดอกนึง
ตัวปลายขาเป็นแบบควงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดอกมีแข็งขนาดนั้นนะมึง
เมนจ้ะ
อีกสองมันนึง
เมนจะเอาอุ้ยขาเพิ่น
ถือกันนี่ที่นี่
พี่
ถือเต็งนะครับ
ทับถม
อันนี้สมบูรณ์นี่ครับนะ
อีกจ้ะ องค์นกใหญ่
ตูมเป็นครับ
ยังเสียวอีกอยู่เด้มีจูมเนาะ
ตูมเพิ่นนี่สีขาวๆทั่วไปคือกันกับ เห็ดไข่เห็ดหยังเนาะ
เมียนจ้ะ พี่วิน
เอาอีกก่อน เดี๋ยวจึงไปเบิ่งหมูนะ
ตัวนี้บ่ โอ้ยไก่เนี่ย โอ
อืมจากดอกหนึ่ง
้ ยหกเจ็ดดอกคนนี้ไม่ต้องนับเก็บเลย
ถึงจีนถึงเก็บ
สวมเดวินสวมกิบให้ลง มันนี่แห้งหลายก็เมื่อวานเนาะ
แม่น
กระตากระจองเฮ็ดไว้ได้วินกลัวบ่ได้ถือมานำนั่น
น้ำเห็ดเพิ่นว่า
แม่นเฮ็ดไปอีกได้ตัวนั้นแห้งงามแห้ง
ตาหนึ่งเห็ดทานเต็มอยู่รถเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ทางใดก็ตา
โอ้ยน้ำเฮ็ดพุ่นละ อืม
<laughs> จากดอกหนึ่ง นะครับ คุณอีกว่า
แม่นพูดอีกสิ ดูดอกนี่ให้เป็นนางเอกได้เลยนี่ มันนี่
ดอกนี้ตัวหนึ่ง พระเอกบ่นี้
พี่มาเบิ่งสี่ดอกพี่สิได้เป็นหยังนี่แนว
ทางใต้นี่ก็เห็ด ถ่านนั่นหนึ่งอยู่ใต้เนาะ
แม่นจ้ะ เป็นจังไดไอ้วินเป็นจังได
หาเป็นตัวหนึ่งหนึ่ง
บุ้ยเหงื่อหน่อย <laughs> ก็ถึงเฮ็ด
เอาได้ครับมันนี่ก็ได้
เอาแห้งเนาะ
ทางปลามันบก มันแก้วนั่น หรือปลาบันได้ก็ไปบัน เก้ากลางนั่นหนึ่ง
เสื่อมกันละไอ้วิน
ปลามันเก้ากลางนั่นล่มดีนะครับ มาพามันบกนี่ทางนี้ปลานวลลำดวนนี่ผัด เอานั่นหนึ่งเนาะ
อืม
นี่นะครับน้ำ
พี่มาพี่อีก
มานี่ก็หาน้ำหองเนี่ยนี่แหละ
มาอีกสิ
ใช่ละ
เด้อ
นี่ครับมองว่านเอาอยู่มองกันละทั้งหนึ่งหนึ่งไปอยู่นะครับ นี่นะหายากครับ
พี่
มาหนึ่งหนึ่ง นี่คือแตกเครื่องนั่นหนึ่ง
<laughs>
ยังอีกบานนี่
ที่พวกที่พวกตลาดนี่
เฮ็ดยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดแดงหนา
กอแดงบ่
เห็ดแดงหนาบ่แม่นบ่หนาโทเห็ดกอนะไอ้วินแต่ว่าเพิ่นเอิ้นเห็ดแดงหนาเนาะ ย้ายครับอยู่บัด
บางมองเป็นเกินเฮ็ดกอคือกันเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดกอบางเพิ่นว่าเนาะ
ไปเบิ่งครับ แม่นไปเบิ่งครับ นี่นะครับอู้อย่าเพิ่งว่าลีลาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ พุ่นนะ พูด พูดนะครับอ่ะเก็บหนึ่งหนึ่งบาน นี่นะครับลักษณะเพิ่น กอหน่อยเพิ่นเอิ้นกอแดงหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
บ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดแดงหนานะครับทางบ้านหนึ่งหนึ่งกับบาวินนี่ครับ
เหือนี่
ชนิดที่สี่อยู่หนึ่งหนึ่งเฮ็ดมื้อนี้
สี่หรือสามไอ้วินสี่เนาะ
เป็นเป็นเฮ็ดดินหลวนเนาะ
แม่นจ้ะเป็นเพิ่นเอิ้นเห็ดเห็ดดอกเนาะไอ้วินเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเผิง เฮ็ดเผิงบ่ทันเห็นอยู่ครับ
ทางบ้านเนาะ
ดอกแข็งๆงามๆแกงหวานๆเลยนะครับ
พูดอีกยังอีกอยู่พูด
นี่ครับ
ขาเนี่ย
มันเป็นแดงนาปลาย่างนานั่นนึง
แม่นจ้ะ
ทางคุณกับบ่ท่านฝนบ่ฮอดนั่นน้องนึงเนาะทางน้องเมฆพุ่น่เนาะ
แม น
น้องเมฆสร้างหอมฝนบ่ทันฮอดครับปีนี้คือ พาไปแยมมดแดงพาไปรีวิวเบิ่งนั่นแหละครับ อืม
ขาเนี่ยมึงกุกใหม่อยู่ไอ้วิน
โอ้นี่ก็แน่นอนเหมือนกันครับ ซ้ำปลาเดียวกันเลยได้ปลาติดปลาตอนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะพี่อีกเด้อพี่อีก
ได้เลยน้องหนึ่ง
พี่แม่นเด้อ
อ่ะเอาจุ่มนี้มาเลย
เดี๋ยวเด้อไอ้วินเด้อเลี้ยงใส่กระดาษคักๆคนบาน จังได๋บานไอ้วินเอ้ย
มานำหนึ่งมากครับ
เด้อลุกมาเด้อ
นำมานำมาครับ
เห็ดหมูเดียว เอ้ย
ได้เลย
พี่อีกนี่ดินี่ดิ เอาบานนี้จะได้ไปเลี้ยงใส่ตางามๆวิน ตาหนึ่งก็อยู่รถไป
ตาหนึ่งรถพุ่นนะครับ พูนโจโก้เพราะว่าหกคือเห็นนี่แหละนะครับนั่นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
จังหวะได้เอามาอันเดียวนะครับ อีกอันหนึ่งก็เต็มแล้วครับหอยยุรถพุ่น ไปหาบังอีกบนน้องหนึ่งหรือจังได
หาบ่อีกจะข้าวบ่
นี่แล้วนะครับ หามาอีกโดนเติบนะครับก็เป็นน้ำหองน้ำมันนี้ นี่นะครับหาน้ำหองน้ำ ขางน้องนะครับ คือถ่ายตอนเข้าคลิปให้เบิ่งนั่นแหละนะครับผม สภาพมองสภาพบอนแล้วก็ ใหญ่ลงมาไปทางทิศตะวันออกอีกนะครับ ทางพลานมองหมู่บ้านนะครับแวะมามองนี่ละ เมืองเฮ็ดองนกก็มาพอ เฮ็ดแดงก็หน่อยนะครับหรือว่าเฮ็ดแดงหนานี่ครับ โอ้เกือบห้าหกสิบดอกกินแล้วนะครับบางหัน ไปครับไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยผลงานไปรถแล้วนะครับ ไปทางไวออกเมื่อนะครับบาน อ่ะนะครับน้องหนึ่งก็มานั่งถ่ายเวลาเที่ยงสามนาทีพอดี
สุดยอดเลย
มาจัด เตรียมเฮ็ดไว้นะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เป็นนะครับ มันนี้คากแห้งเลยครับมันนี้
หมาหักขนาดน้อยวิ่งจะได้ใส่ถุงเนาะ
นะครับเป็นเฮ็ดหยังแน่น้องหนึ่งแรกๆเข้านี่ก็
แรกๆเข้าลักๆนั่นจะเป็นเห็ดถ่านน้อยวินเนาะ
แม่นเฮ็ดทานนะครับ หมูใหญ่แห้งนะครับ
ก็มา มากก็จะได้เป็นเห็ดองนกน้อยวินเนาะ
แม่น
แล้วก็เห็ดแดงหนาจ้ะ
แดงนาโอ้มันนี้เหลือหาบนะครับพุ่นนะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่ามาปลาติดปลาต่อสมัยเดียวเนาะมันนี้น้องหนึ่งเนาะ
แต่ว่าใส่ใส่เวลายางไปเรื่อยๆน้อยวินเนาะ
แม่นไปขี่รถนำแน่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้หนึ่งกับใบมินกับพาพี่น้องเลาะป่าหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แบบหมานเลยจ้ะพี่น้องได้สองกระตาเนาะจ้ะแล้วก็อีกถุงหนึงเนาะจ้ะเนาะก็จะเป็นเห็ดถ่านเห็ดองนกใหญ่เนาะจ้ะแล้วก็เห็ดแดงหนาเนาะจ้ะเนาะถือว่าหมานสุดยอดเลยจ้ามื้อนี้สำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามหนึ่งหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าหนึ่งหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้
สวัสดีจ้
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามื้อนี้มาเรื่อยๆนะครับต่อจากหมองเคยหูจักหมองเก่าก็ ขึ้นไปทางป่าเก่ากลางพุ่นนะครับบ้านเก่ากลางก่อนจังอวยลงมาทางป่าบ้านบกนะครับ ในวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็สุดยอดความหมานสุดยอดความมาตรฐานเลยนะครับสำหรับเห็ดป่าหน้าแล้งของเฮาในมื้อนี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ